อัลลี่และซาร่าไปเล่นสกี ลองดูทั้งคู่ให้ดี คนไหนที่ตกอยู่ในอันตราย ซาร่า ดูสิ มีหิมะถล่มอยู่ข้างหลังเธอ ไรอันและเจสสิก้าไปเล่นสเก็ตน้ำแข็ง หนึ่งในนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่ใครล่ะ ลองดูภาพให้ดีสิ ไรอัน ดูสิ น้ำแข็งที่เขายืนอยู่กำลังร้าว สองครอบครัว ได้แก่ครอบครัวจอห์นสันและสมิธไปตั้งแคมป์ในป่าเป็นเวลา1 วัน เพื่อใช้เวลาอันมีค่าร่วมกันและปั้นตุ๊กตาหิมะ แต่ครอบครัวไหนที่ไม่ฉลาดเอาซะเลย ดู ครอบครัวสมิธอยู่ใต้ต้นไม้อันตราย กิ่งของมันอาจจะร่วงลงมา มันไม่ใช่จุดที่ควรอยู่ พวกเขาควรย้ายไปที่อื่นโดยเร็วที่สุด อลิซาเบธและเคทกำลังจะไปทำงานสาย ดังนั้นพวกเธอจึงขับรถเร็วเกินกำหนด คนไหนที่ทำให้ตัวเองและคนอื่นตกอยู่ในอันตรายมากกว่ากัน อลิซาเบธ ถนนที่เธอขับอยู่นั้นเป็นน้ำแข็ง เคทเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ระมัดระวังที่สุดเช่นกัน แต่อย่างน้อยถนนที่เธอขับนั้นปกติดี เจนและซาดี้กำลังเดินเล่นรอบๆเมืองและพบต้นคริสต์มาสที่น่าดึงดูดใจ ซึ่งมีขนมอยู่บนนั้น แน่นอนว่าทั้งคู่ตัดสินใจกินบางอย่างจากต้นไม้ คนไหนที่ไม่ฉลาดเลย คนนั้นคือเจน ดูนกข้างๆต้นไม้สิ ดูเหมือนว่ามันจะกินของที่ไม่ดีจากต้นไม้ แม้ว่าซาดี้จะทำตัวไม่ดี ถือวิสาสะกินขนมที่ใช้ตกแต่งต้นไม้เข้าไป แต่อย่างน้อยมันก็คงไม่ทำให้เธอเป็นอะไร เบลมีลูกสาว3คนได้แก่อลิซา แคสซิดี้ และป๊อปปี้ เธอวางแผนจะมีลูกสาวอีกคนหนึ่ง คุณคิดว่าเธอจะตั้งชื่อว่าอะไร ระหว่างสเตลล่า เวนดี้ หรือเฮลลี่ ดูเหมือนเบลจะเลือกชื่อที่มีตัวอักษรเบิ้ล2ตัว ดังนั้นเธอก็น่าจะตั้งชื่อลูกสาวอีกคนว่าสเตลล่า โจนส์เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ ซึ่งเธอสอนนักเรียน3 คนเป็นการส่วนตัว
Oh no!
วันหนึ่ง เธอเดินเข้าไปในห้องเรียนและเห็นว่ามีคนทำหน้าต่างแตก แน่นอนนักเรียนทั้ง3ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ อลิสบอกว่า BR โกหก BR บอกว่า CC โกหก CC บอกว่าทั้งอลิสและ BR แหละโกหก มีนักเรียนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พูดความจริง ใครกันล่ะ ถ้าอลิสพูดความจริงก็แสดงว่า BR โกหก และ CC พูดความจริงว่าอลิสโกหก ซึ่งมันขัดแย้งกับโจทย์ หาก CC พูดความจริงแสดงว่าอลิสโกหกที่ว่า BR โกหก ดังนั้น BR พูดความจริง ซึ่งขัดแย้งกับโจทย์อีกแล้ว หาก BR พูดความจริง แสดงว่า CC โกหกเรื่องที่ว่าอีก2คนโกหก เพราะ BR พูดความจริง มันจึงไม่ขัดแย้งกับโจทย์ ดังนั้น BR จึงเป็นคนเดียวที่พูดความจริงโรวันเป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่ที่ประสบความสำเร็จ และเธอกำลังมองหานักศึกษาฝึกงานมาทำงานวิเคราะห์ข้อมูล เธอกำลังดูเรซูเม่แล้วก็จำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะเรียกใครมาสัมภาษณ์ ลองดูเรซูเม่ทีละคนแล้วก็ลองคิดดูว่าควรจะเรียกคนไหนดี นี่คือคนแรก คุณคิดว่ายังไง โรวันควรเรียกผู้สมัครรายนี้เข้ามาสัมภาษณ์หรือเปล่าไม่ ฉันจะไม่เรียกผู้สมัครรายนี้ เพราะว่างานนี้เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ข้อมูล แต่เขาจบปริญญาโทสาขาวรรณคดีอเมริกัน เขาจบมาไม่ตรงสายเลยเอาล่ะ นี่คือผู้สมัครคนต่อไป คุณคิดว่าไง โรวันควรเรียกเธอมาสัมภาษณ์หรือเปล่าหากสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดเป็นเรื่องจริง ด้วยประสบการณ์ 8 ปี เธอมีความสามารถมากเกินไปสำหรับงานนี้ ฉันจะไม่เรียกมาสัมภาษณ์เอาล่ะ นี่คือผู้สมัครคนต่อไป คุณคิดว่าเธอคุ้มค่าต่อการทำงานไหม คุณจะแนะนำให้เรียกเธอมาสัมภาษณ์หรือเปล่า ดูเหมือนเธอจะเป็นผู้สมัครที่เข้าท่านะ ไฟเขียว เจอกันตอนสัมภาษณ์ แล้วชายหนุ่มคนนี้ล่ะ โรวันควรให้โอกาสเขาไหม เขาดูโอเคสำหรับฉัน แล้วมาดูกันว่าเขาจะพูดอะไรในตอนสัมภาษณ์บ้าง เอาล่ะ นี่คือผู้สมัครคนสุดท้ายของวันนี้ คุณคิดว่าไง เราควรให้โอกาสเธอไหม ก็นะ ฟังดูสมเหตุสมผลอยู่ ให้โอกาสเธอ แล้วให้โรวันดูว่าเธอเป็นยังไงระหว่างการสัมภาษณ์ โดยรวมแล้วเราได้เรียกผู้สมัคร3คนมาสัมภาษณ์ ยอดเยี่ยม เอสเม่กำลังเดินเล่นอยู่ในป่าแล้วก็หลงทาง เธอพบบ้านแม่มด เดินเข้าไป ลูบแมว และขอให้แม่มดพาเธอกลับบ้าน แม่มดเนี่ยกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมยาชนิดใหม่ และต้องการความช่วยเหลือจากเอสเม่ เธอต้องใส่ส่วนผสม7อย่าง แต่ว่าเธอจำลำดับไม่ได้ เธอจำได้แค่ว่า สมุนไพรต้องใส่เป็นอย่างที่3 2ขั้นตอนก่อนใส่สมุนไพรต้องใส่แมงมุม ขนหนูควรใส่เป็นสิ่งสุดท้าย ใยแมงมุมใส่ก่อนหน้าขนหนู หินเกรดใส่ต่อจากสมุนไพร ผงเวทมนต์ใส่ตอนไหนสักตอนก่อนใส่กลีบดอกไม้ ลำดับที่ถูกต้องเป็นยังไง
Uh-oh.
เรารู้ว่าสมุนไพรใส่อันดับ3 หากแมงมุมต้องใส่2ขั้นตอนก่อนหน้า แสดงว่าต้องใส่แมงมุมอย่างแรก ขนหนูใส่สุดท้าย และใยแมงมุมใส่อันดับที่6 หินเกรดใส่ต่อจากสมุนไพร ดังนั้นจึงเป็นขั้นตอนที่4 ตอนนี้เหลือขั้นตอนที่2และ5เท่านั้น ดังนั้นหากผงเวทมนต์ใส่ก่อนกลีบดอกไม้ มันจะอยู่ในขั้นตอนที่2 และกลีบดอกไม้จะอยู่ในขั้นตอนที่5มาทำให้สมองคิดหนักกันหน่อย ตั้งใจฟังนะ ฉันมองคุณ คุณมองฉัน ฉันยกขวา คุณยกซ้าย ฉันคืออะไร แน่นอนว่าภาพสะท้อนของคุณในกระจกไงล่ะ เมื่อวานเป็นวันเกิดของลิลลี่และเธออายุ 16 ปี วันเกิดครั้งต่อไปของเธอ เธอจะอายุ 20 ปี เป็นไปได้ยังไงกัน ลิลลี่เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ซึ่งมีเพียงหนึ่งครั้งทุกๆ 4 ปี เธอจะอายุมากขึ้น แต่วันเกิดที่แน่นอนของเธอจะมีอีกทีในอีก 4 ปี ซึ่งเธอจะมีอายุ 20 ปี โอเค คราวนี้มาทำคณิตศาสตร์ง่ายๆกันบ้าง ในคาบคณิตศาสตร์ นักเรียน 14 คนเป็นผู้หญิง นักเรียน 8 คนมีผมสีบลอนด์ นักเรียน 2 คนไม่ใช่ผู้หญิงและไม่มีผมบลอนด์ หากนักเรียน 5 คนในชั้นเรียนเป็นเด็กผู้หญิงผมบลอนด์ มีนักเรียนกี่คนในคาบนี้ เอาล่ะ หากว่ามีสาวผมบลอนด์ 5 คน โดยนักเรียนผมบลอนด์มี 8 คน นั่นหมายความว่ามีผู้ชายผมบลอนด์ 3 คน และอาจมีผู้ชายที่ไม่ใช่ผมบลอนด์อีก ปริศนาบอกว่ามี 2 คนไม่ใช่ผู้หญิง และไม่มีผมบลอนด์ นั่นแหละพวกเขา ดังนั้นเด็กผู้หญิง 14 คนกับผู้ชายผมบลอนด์ 3 คน และผู้ชายที่ไม่มีผมบลอนด์ 2 คน ทำให้มีนักเรียนทั้งหมด 19 คนในคาบคณิตศาสตร์ ลูน่าต้องการซื้อสเก็ตบอร์ดใหม่ และเธอต้อง save เงิน 120 ดอลลาร์เพื่อซื้อมัน หากเธอ save เงิน 10 ดอลลาร์ต่อเดือน เธอต้องใช้เวลา 12 เดือน เพื่อ save เงิน 120 ดอลลาร์ ซึ่งมันนานเกินไป หากเธอ save เงิน 20 ดอลลาร์ในแต่ละเดือน เธอจะใช้เวลาเพียง 6 เดือน แต่ว่านั่นก็เข้มงวดเกินไป หากลูน่า save เงิน 15 ดอลลาร์ทุกเดือน เธอจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้เงินครบ 120 ดอลลาร์ เธอจะต้องใช้เวลา 8 เดือน แมดดี้ปั่นจักรยานเป็นงานอดิเรก และเธอกำลังแข่งขันในการแข่งขันแบบวิบาก ก่อนเข้าเส้นชัย เธอแซงคนที่ปั่นจักรยานซึ่งอยู่อันดับ 3 ได้ แมดดี้เข้าเส้นชัยที่อันดับไหน เมื่อเธอแซงนักแข่งอันดับ 3 ได้ เธอก็กลายเป็นที่ 3 เอง ฉันมีพี่น้อง2คน เอมม่าและมายา เมื่อฉันอายุ 17 เอมม่ามีอายุมากกว่ามายา2เท่า เมื่อเอมม่าอายุ 23 มายาจะมีอายุมากกว่าฉัน2เท่า ดังนั้นฉันอายุเท่าไหร่ตอนที่มายาอายุ 10 ปี อายุ 8 ปี นักเรียนมัธยมปลายกลุ่มหนึ่งกำลังไปทริปโดยรถบัส และครูต้องเป็นคนจัดที่นั่ง เธอมีนักเรียนที่เหลืออีก 5 คนที่ควรจัดเป็น 5 ที่นั่งติดกัน นี่คือสิ่งที่ครูรู้ โจและแดนเป็นเพื่อนสนิทกัน ดังนั้นพวกเขาจะส่งเสียงดังมากถ้านั่งติดกัน อีวี่และไลอาน่าชอบทะเลาะกันบ่อยๆ พวกเธอสองคนจึงไม่ควรนั่งด้วยกัน เบสปฏิเสธที่จะนั่งข้างเด็กผู้ชาย แล้วก็ไม่ชอบนั่งริมทางเดินหรือว่าที่นั่งริมหน้าต่าง ครูควรจัดที่นั่งอย่างไร เนื่องจากว่าเบสไม่ชอบนั่งริมทางเดินและริมหน้าต่าง ก็ต้องมีคนนั่งข้างเธอสองคน และทั้งคู่ควรเป็นผู้หญิง เราไม่ควรปล่อยที่นั่งติดกันสองที่นั่งให้ว่างไว้ เพราะว่าโจและแดนควรแยกจากกัน ดังนั้นเบสต้องนั่งตรงกลาง อีวี่และไลอาน่าอยู่ทางซ้ายและขวา ส่วนโจและแดนนั่งตรงริม